สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่กับผมนะครับที่ประเทศ Sponge City นั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นเลยเราเริ่มเข้ามาปุ๊บเราก็จะได้ของแจกตามนี้เลยนะครับเป็นไอเทมสำหรับ New Player นั่นเองก็จะมีบัตร reskin หนึ่งชิ้นนะครับกาชาแฟชั่นสามอันนะครับกาชาสุ่มอาวุธนะครับนั่นก็คือจะเป็นแปนนั่นเองนะครับกาชาสุ่มรถกาชาเริ่มต้นสิบห้าอันกุญแจตู้เซฟนะครับชานมเอาไว้คลายเครียดอาหารนะครับก็คือหม้อไฟห้าชิ้นนะครับรถหนึ่งร้อยห้าสิบโลเจ็ดวันนั่นเองนะฮะสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับผมส่วนนี้ก็คือ label ของประเทศ Sponge City นะฮะก็แฟชั่นนะครับเราจะต้องไปหาเหรียญ เอ เอฟ เค นะครับเหรียญ เอ เอฟ เค สามารถหาได้จาก การตกปลา เอ เอฟ เค ตรงนี้เลยนะครับซ้ายล่างของ map นั่นเองและสำหรับการ craft อาวุธของประเทศ Sponge City นะครับเราจะต้องทำบูปินเพื่อที่จะมาตีอาวุธตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มา craft อาวุธตรงนี้ได้เลยนะฮะของก็คือประมาณนี้เลยแต่ว่าอย่าลืมนะฮะตอนแรกที่เราเข้าประเทศมาก็จะมีบัตรสำหรับแลกอาวุธก็คือกาชาอาวุธนะฮะถ้าเราเปิดได้บัตรตีปลาฉลามเราก็จะได้อาวุธปลาฉลามไปเลยนั่นเองแต่ว่าเราต้องหาเงินแดงตรงนี้เองนะฮะส่วนเมื่อกี้ผมได้ไม้กอล์ฟมาเราก็มา craft ไม้กอล์ฟเลยปึ๊บ เราต้องหาเงิน หมื่นห้าพัน ก่อนนะเพราะผมได้บัตรตีไม้กอล์ฟมา นี่ซึ่งงานขาวของประเทศ Sponge City นะฮะแค่ชนเท่านั้นนะครับเราก็จะสามารถเก็บโดยอัตโนมัตินะฮะแต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้ระบบ auto farm นะครับเราก็มาตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็กด E ฟึบก็จะทำการขึ้นหน้าต่างนี้มาแล้วก็จะทำการเก็บให้โดยอัตโนมัตินั่นเองจนกว่าเราจะครบเลยนะฮะ ซึ่งงานข่าวของประเทศ Sponge City นะฮะก็จะมีหลากหลายมากเลยนะฮะแถมมีที่เก็บรถให้ทุกที่เลยนะไม่ว่าจะงานเก็บเห็ดงานจีเหล็กงานเหมืองงานเต็มไปหมดเลยนะฮะกระเทียมไข่วัวเยอะเต็มไปหมดเลยก็คือมีงานให้เลือกสรรเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็มาเข้าสู่วงการของเราดีกว่านั่นคืองานดำของประเทศ Sponge City นั่นเองนะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอืมกดเหมือนออดิชั่นเลยนะ โห มา ขอโทษครับ <laughs> ชิบหายแล้วฮึบ และเหมือนว่าทางประเทศ Sponge City นะครับการเล่นของตำรวจก็คือจะมีรถที่ติดคดีด้วยนะฮะต้องระวังตัวดีๆนะฮะการที่จะไปทำ รอบที่สองจะโดนจับทันทีเลยนะครับ และเมื่อเร็วๆนี้นะครับทาง Sponge City นะครับก็มีกาชา Donate วี สอง มาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือจะมีรถล้านและก็เป็นรถยอดสะสมนะครับยอดสะสมอยู่ที่ สี่พัน และ หนึ่งหมื่น นะครับก็จะได้รถตามนี้เลยนะฮะแต่ว่าในกาชามีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่า ปรับ เฮ้ย ได้รถสี่คัน แล้วก็มาในส่วนของ AirDrop นะครับ ซึ่ง AirDrop จะมีทั้งหมด สี่ ลูกนะครับ เราสามารถทำการวาร์ปไปได้เลยนะครับ ด้วยการพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ Air หนึ่ง Air สอง Air สาม Air สี่ นะครับ อย่างเช่นเราจะไปอันที่ สอง ก็คือ AirDrop ประชาชนนะครับ ก็พิมพ์ slash air สอง enter ได้เวลาไล่ลำแล้ว อีก ห้า นาทีจะทำการเริ่มนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝาก Sponge City เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาประเทศเล่นนะครับ ก็ที่นี่เลย แล้วเจอกันใหม่นะครับ